พร้อมนะครับ
สามสี่
สองเริ่ม มันได้ยิงมันได้ยิง อย่าให้มันได้ยิง
ตั้มสายตั้ม
อย่าให้ได้ยิงอย่าให้ได้บอล
สายตั้มสาย
พัน ยังบินขึ้นเลย
ดิดตั้มดิดดิด
ลอยขึ้นนะ
ดิดดิด
โอ้ โอ้มันจุ้ยมันน่ะ
เออ
เว้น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 
ตั้มหน่อยจนตั้มหน่อยจน
เว้น
มาได้แล้วจานนั่นน่ะ
เข้าหมด
เออเออ
เออ
เออ
สายสาย
โอ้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 
นายเจ๋งมากนายเจ๋งมาก
อ่ะหนึ่งศูนย์ให้ให้ทีมไปให้ลูกทีมนี้
หรือมันยิงมันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง
เฮ้ย ยิงแล้วยิงแล้วหนึ่งเท่า
ตั้ง
ทำไมทำไมทำไมเอ๊ะเอาบอกใส่เล็กนะเอาบอกใส่เล็กนะ
ใส่
ใส่ดีๆใส่ดีๆอ่ะได้โอกาสอ่ะเอาเลย
ยิงเลย
เอาต่อครับ
ยิงยิงยิงเอ้ยมือเก็บไปเก็บไป เก็บไปจับไปเลยจับเข้าเลยจับเข้าเลยเออนั่นเออ
เอาวางวาง
โอ้ยิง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 เลยบะยิงเลยบะยิงเลยบะ ยิงเลยยิงเลย ดันเข้าไปเลยโป้ดันเข้าไปเลย ดันข้างเข้าไปเลยเออดันข้างเข้าไปเลยเออ
สองหนึ่ง
ตั้ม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 มาแม่ตั้ม
โอ้ไปเลย
อะไรอ่ะ
กินดันเขาเอา
โดนอย่างบ้า
เออ ไอวีออกมาเฮ้วีออกมาเลยงอออกมาเฮ้ออกมาเฮ้
เว้น
เฮ้ย
เข้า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 
สามสอง
สามสองสามสอง ไปบังไปบังเร็วไปบัง
มาเลย
ครับครับ
ระวังระวังระวังเข้าไปเลยตามเข้าไปยิง
ตอนนี้ถอยอ่า
เอออีแดน
เอ้ย ตามถอยไหม
ไม่ไม่ไม่วางวางที่เลยวางวางที่เฉยอ่าเอาเลยครับ
มา
เอามาว่ะ
เบเกอร์ดา
เข้าไปเข้าไปเตะ
เออนะกันมาไหนวีต้อง ปล่อยโป้ตัวพูดเลยชิงกันลูกหันเลย
การกระตามเนี่ย
เปลี่ยนมันไป
ออกได้อ๋อถามว่าออกได้อ๋อเออออกได้
สอง
ไปไปไป
เอาไม่ยิงใช่ไหมไปเลยนะ
ยิงครับเอาเอาครับ
ยิงเหรอ
ไปกับโก้ ไปกับโก้
มาปุ้งมาปุ้งมาปุ้งมาเลยปุ้งมาจงมา
กูยิงเอ้ย
แม่ยิง
กันไว้วีกันไว้นะ เออนะต้องเข้าวงในอ่ะเออ เออนะกันไว้ ปล่อยโป้ยิงวุ่นมึงกันไว้ปอเออนะ
ว่าไปเลย
ตอนนี้สองนาที
ดิตามดิ
เออ
อ๊อฟดันลาวอ่ะ
เออ
เฮ้ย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  ไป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 เลยอัพยิงเลยอัพยิง
ถอยก่อนถอยก่อนขวา
ยิงอัพยิง
ออกยังยังยัง
เอาเอาตัวนี้เอาเอาเอาไปเอาเอาไปเลยเอา
ต้องสนใจใครเอา
เข้าครับเข้าเข้า
เอาไปเลยเอาไปเลย
เข้ามายิงยังเข้ามายิงยังเข้ามายิงยังเออเข้ามาเข้ามายิงยังเออเออ
เข้าไงระวังลูกอ่ะ
เข้ามาน่ะเออ
ระวังระวังออกระวังออก
เอาเอาเอา
เฮ้ย
ดิด ดิดตั้มดิดดิดดิดไปได้
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
ถอยเอาถอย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 ก่อนถอยถอย
เบนบัง
ตามยิงตามยิงเคตามยิงเคตามยิงครับตามยิงตามยิงเค
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
ไปไป
อันนี้เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง
เอาเหล่าไป
เจ็ดน้ำโป่งกันนะ
เฮ้ยตัวนี้
เฮ้ยมาดูมาดูตัวเพชรหน่อย
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
สะบัดสะบัด
เวลาเวลา ยิง ยิงยิง
เบียดซ้ายเบียดซ้ายไปเลยเบียดซ้ายไปโอเครู้เรื่องครับโอ้รู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลย
เฮ้ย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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ยิงยิงยิงไปวันเนี้ยเต้นมา
เดี๋ยว
วัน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 
เฮ้ยแล้วอ่ะสองแขนแล้วอ่ะ
ใจอาการมันดัง
ตีเต้าตีเต้า
เฮ้ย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 
เบนออกมาเบน เบนออกมา
เฮ้ยปล่อยกู
เฮ้ยลบ
เฮ้ยเบนเบนหลัง
ต้องมาต้องยิงแล้วไปเลยมันกวน
เบนออกเบน
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
ยังยังยังไม่ได้ไม่ได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาลอยลอยเอามาเอามาลงเอาลง
ลงกันลงกันนะ
เสียบ
ลงก่อนเอาลงก่อน
เสียบ
ลงก่อน
ถอยถอย
ถอยถอย
ถอย
ซ้าย
ตามยิงตามยิงไม่ได้
เ
ใกล้ผมวีมาให้อยู่ฟังเนี้ยเด้อ
เลยสาว
ตาย
กล้าสองกันโลกันพอได้ก็ว่า เข้าใจก็ว่ามันยิงมาได้มันหวาน
มึงบอกยกสายหน่อยกูอยู่ไปผมได้เออ อันนี้วางอีเนี่ย
ยุดจิ้มยุด
กำกันกำกัน
อ่าครึ่งหลัง
สองเริ่ม
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยยิงเลยมายิงบอล
เออกันไว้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 
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไปเลย
ก่อนไว้อีปอปล่อยโป้เลยแกโป้เลยไอพี่ก่อนไว้เอาข้างก่อนไว้
ยิงยิง
เออนะเออข้างก่อน
หยุด
หยุด
โกโกฟาวครับออกมานอกเมื่อกี้เห็น
กติกานี่เป็นกติกานะครับ
น้ำไม่ได้เถียงสักคำด้วย
เอาไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหน
นี่เลย
หลังมาได้ไหนลูกไปไหน
ชิงน้ำอยู่อีบี
แต่ไม่อยากยิงตรงเลย
มันแข่งบอลอยู่ ยิงลงมาพอ
เออชิงเนี่ยชิงใส่หุ่นมันเนี่ย
โดนโดนผ้าโดนผ้า
ตีผ้า
เป็นยังมันเส้นมันขึ้นดี
โอ้โห
ครับ
คิงก็ถึงตอนมันขึ้น
หนึ่งสองเริ่มครับ
เอ้ยเอ้ย
ระวังนะยาไป
เว้นออกมาเว้น เว้นออกมาเออ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอาคิงมาหลัง
มาได้แล้วมาได้แล้ว
ปล่อยมันเลย
มันได้บอลนะ
หนีไปกันยิง
ก่อนแล้วนะปล่อยปล่อยโป้ไป
มีเงี้ยขาว
ชิงน้ำอยู่ชิงน้ำอยู่ปล่อยเออเออ
บังบังบัง
เวียออกมาเลย
บังไปเลย
กัน
นี่ถอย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 
วี
กันไว้กันไว้โอเคได้แล้วอยู่ในโซนเขาละอยู่ในโซนเขาละ
วียา ตั้มถอยตั้มถอย
นี่นี่
เคลียร์มาเลยตั้มเคลียร์มาเลย
ไปเราไม่ต้องหาเอาไป
ยิงเลยตั้มยิง
เอาไปเอาไปเอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออฟถอย
มามามา
ไปเลยเป็นของเรา
เย้เย้ตั้มออฟถอยออฟเคลียร์ขวาขวาได้อะได้อะออฟถอยเคลียร์
ใส่บอลใส่บอล